ในประวัติ Jayce มีเขียนชัดครับว่า Viktor คือสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าเพื่อนที่สุดเท่าที่ Jayce เคยมี ใกล้เคียงก็เท่ากับว่าก็ยังไม่ใช่ใช่ปะฝั่งประวัติของ Viktor นะครับมันก็มอง Jayce แบบเดียวกันครับ มันมีย่อหน้าหนึ่งบอกว่าทั้งคู่ทำงานร่วมกันบ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกันได้ ผมว่าไอ้สองคนเนี้ยไปได้ไกลสุด ผมว่าคือออกแนวคู่แข่งที่มันเคารพกันน่ะ น่าจะได้แค่นั้นแหละ แต่ใน Arcane นะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ดูแบบไม่ได้รู้ประวัติไอ้สองตัวนี้มาก่อนเลยอะต้องคิดว่าดูยังไงยังไงมันก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับ บางคนให้เป็นยิ่งกว่าเพื่อนอีก คุณคิดภาพง่ายๆนะ ใน Arcane อะมันมีฉากที่ Jayce อะได้รับเกียรติให้ขึ้นไปพูดบนเวทีวันแห่งความก้าวหน้า Jayce มันถึงขนาดกอดคอ Viktor ว่า เฮ้ย ไปด้วยกันสิ เราทำสิ่งนี้ด้วยกันมา ซึ่งไอ้ Jayce ในเวอร์ชันเกมนะครับ อย่าว่าแต่จะแชร์ผลงานร่วมกันเลยครับ ตอน Viktor โดนไอ้สแตนวิกมันขโมยผลงานอะแล้วมาขอให้ Jayce เป็นพยานให้หน่อย Jayce มันยังไม่ยอมช่วยเลยครับ